โอ้โห วิน เมธวิน อวดแหวนเพชรหรู ของขวัญวันเกิดจากไบร์ท เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นวายระหว่างวิน เมธวิน และไบร์ท วชิรวิชญ์ ซึ่งสำหรับวันเกิดของหนุ่มวินก็ผ่านมาแล้ว นั่นก็คือ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อายุครบ ยี่สิบสี่ ปี หนุ่มไบร์ทก็ได้เซอร์ไพรส์มอบของขวัญวันเกิดย้อนหลัง นั่นก็คือแหวนเพชรสุดหรู โดยหนุ่มวินโพสต์คลิปสั้นๆผ่านสตอรี่อินสตาแกรมโชว์แหวนที่นิ้วชี้ข้างขวา เพชรวิบวับทั้งวง พร้อมระบุข้อความว่า Birthday Gift from Thank you อีโมจิหัวใจสีขาว บอกเลยว่างานนี้แฟนคลับต่างกรี๊ดหนักมาก สายเปย์ที่แท้ทรูจริงๆ สำหรับหนุ่มไบร์ท